พาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการ จัดงานปลาสลิดบางบ่อออนไลน์ทั่วโลก ภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐานประจำปี 2567 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2567 เวลา 15 นาฬิกา ที่บริเวณแกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง ตำบลสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายสุจินต์ วาจากิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานปลาสลิดบางบ่อออนไลน์ทั่วโลก ภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐานประจำปี พ.ศ. 2567 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มิถุนายน 2567 ค่ะ โดยมีนายสาธิต กล่อมสวัสดิ์ พาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ภายในงานชม VTR ส่งเสริมสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะสื่อมวลชน พ่อค้าแม่ค้า และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อขยายช่องทางการตลาดและประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ปลาสลิดบางบ่อให้มากยิ่งขึ้น พัฒนาขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการหรือกลุ่มเกษตรกร เพื่อสร้างรายได้ให้กับระบบเศรษฐกิจฐานราก Local Economy ค่ะ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการได้รับการจัดสรรสนับสนุนจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ของจังหวัดสมุทรปราการ ภายในงานมีผู้ผลิตผู้ประกอบการเข้าร่วมแสดงและจำหน่ายสินค้ากว่า 40 รายนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสินค้า เช่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาสลิด สินค้ากลุ่ม OTOP หรือ SME กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สินค้าเครือข่าย MOC Biz Club เป็นต้น นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังมีกิจกรรมเจรจาธุรกิจ เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้มากขึ้น กิจกรรมพิเศษอื่นๆ เช่น กิจกรรมนาทีทองที่ทุกท่านจะสามารถซื้อสินค้าภายในงานได้ในราคาถูก กิจกรรมจับสลากลุ้นรางวัลทุกวันมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท ตลอดการจัดงานและในทุกวันยังมีกิจกรรมสาธิตเมนูจากสินค้า G1 จากสมุทรปราการจากเชฟชื่อดังทุกวันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ